คลิปนี้มีเนื้อหาที่น่ากลัว น้องๆที่กลัวผีไม่ควรดูนะคะ
เฮ้ย ตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมวันเนี้ยคนอื่นเขาเก่งจัง โหเอ้ยตายอีกแล้ว อ้อตายอีกแล้ว
อ้าวเซน วันนี้ไม่เรียนเหรอ ทำไมมานั่งเล่นเกมอ่ะ
เขาสอบไปแล้วครับพี่ดีม ผมปิดเทอมแล้วครับ
อ้าวเหรอ แล้วเป็นไงบ้าง สอบได้ไหม
ได้ดิพี่ ปีเนี้ยข้อสอบไม่ค่อยยากเลย
ไม่ยากแน่นะ ไม่ใช่ผลสอบออกมาคะแนนไม่ดีล่ะ
ไม่หรอกครับพี่ เห็นผมชอบเล่นเกมอ่ะ ผมก็ตั้งใจเรียนนะครับ
ดีแล้วเซน แบ่งเวลาให้ถูกล่ะ เออปิดเทอมอย่างเงี้ย เซนก็เล่นเกมได้เต็มที่เลยดิ
ครับพี่เดี๋ยวคอยดูนะ ก่อนเปิดเทอมอ่ะต้องขอบังเทพแน่ๆ
อืม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ พี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วอ่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไปกินครับพี่
มากินเลยนะเซน พี่ใส่ชามมาให้แล้ว เซน รีบมากินได้แล้วนะ เดี๋ยวมันอืดหมด เซน เดี๋ยวพี่ออกไปธุระข้างนอกแป๊บนึงนะ อย่าออกไปเล่นข้างนอกล่ะ
ครับ ผมไม่ออกไปไหนนะครับพี่ดีม
พักได้แล้วเซน พี่เห็นเซนเล่นเกมมาสี่ห้าชั่วโมงแล้ว ไปไปพักสายตาบ้างเถอะ
ครับพี่
นี่ยังไม่เลิกเล่นเกมอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่เซนยังไม่ได้กินเลยเหรอ เซนตั้งแต่เช้ากินอะไรมั่งเนี่ย
ยังเลยครับ
พี่บอกให้กินข้าวก่อน เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก ไปหยุดเล่นได้แล้วไปกินข้าว
ครับพี่ดรีม
ดูสิก๋วยเตี๋ยวอืดหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าแบบเนี้ยก็อร่อยนะครับพี่ ได้เยอะขึ้นด้วย
กินได้ไหมอ่ะ ถ้ากินไม่ได้บอกนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่
กินได้ครับพี่ ผมอ่ะชอบกินแบบนี้จริงๆ
ทีหลังอ่ะ ถ้าเล่นเกมแล้วกินข้าวไม่ตรงเวลาแบบเนี้ย พี่ไม่ให้เล่นแล้วนะเซน เล่นแล้วก็รับผิดชอบตัวเองด้วย
ครับพี่ดรีม อืม อร่อยเลยอ่ะ ตายอีกแล้ว ฮ่า โอ้ย โอ้ตายอีกแล้ว เฮ้ย ก็ไม่เห็นจะมีใครเลย เป็นอะไรไปเนี่ยเรา
เซน กินข้าวหรือยังวันเนี้ย
กินเลยครับพี่
เซนเล่นเกมมากไปหรือเปล่าเนี่ยช่วงเนี้ย หน้าตาหมองหมดแล้ว นอนก็ดึก รู้ตัวบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เหรอครับ
ใช่สิ เล่นเกมให้มันน้อยๆหน่อยนะ พี่เป็นห่วง
ครับพี่ดรีม ตาหายไปเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนะ เฮ้ย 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 ปล่อยนะ เฮ้ย ปล่อยนะ เฮ้ย ช่วยด้วยพี่ดิม เฮ้ย พี่ดิมช่วยผมด้วย เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะเซน
พี่ดิมช่วยผมด้วยครับ ปล่อย ปล่อย ช่วยผมด้วย
ปล่อยอะไรเซน พี่ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลย
อ้าว
พี่บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไร เซนเล่นเกมมากเกินไปจนไม่ได้กินข้าว ไม่มีเวลาพักผ่อน และเห็นภาพหลอนเลยเนี่ยเห็นไหม
ขอโทษครับพี่ดีม
พี่ไม่เคยห้ามให้เซนเล่นเกมนะ แค่แบ่งเวลาให้ถูก จะได้ไม่เป็นแบบนี้อีก
ครับพี่ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่เล่นเยอะขนาดนี้ครับพี่ดีม
อืม ดีแล้ว เวลาว่างก็ไปหาอย่างอื่นทำบ้าง เกมอะเล่นเป็นเวลาก็พอ
ครับพี่ดีม
DING DONG DAD.